ก่อนอื่นพระอาจารย์มีคำถามที่ฝากมาหนึ่งคำถามค่ะพระอาจารย์
ว่า
ค่ะ ถามว่าในชีวิตมนุษย์เราได้พบเจอความสุขความทุกข์เวียนสลับกันเข้ามา จนเราน่าจะชาชินกับความทุกข์ความสุขได้แล้ว แต่ปัญหาก็คือเวลาที่มีความทุกข์หรือความสุขเข้ามาครั้งใด เรากลับเป็นไปกับความทุกข์ความสุขนั้น หวั่นไหวกับความทุกข์ความสุข อยากจะเรียนถามพระอาจารย์ว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นค่ะ
คำตอบที่สั้นที่สุดคือ เจอ แต่ไม่เข้าใจ เจอสุขเจอทุกข์มากมายแต่ไม่เข้าใจ
อืม
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่า สุขนั้นไม่ใช่เราทุกข์นั้นไม่ใช่เรา มันไม่เข้าใจอ่ะ และอีกประเด็นหนึ่งคือปัญญาจากความเข้าใจว่าสุขนั้นก็ไม่เที่ยงทุกข์นั้นก็ไม่เที่ยง ถ้ามันเข้าใจ เขาว่าเข้าใจกับเข้าถึงอ่ะ ใช่ไหมมันเข้าใจ กับไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เข้าถึงกับเข้าใจ กับเข้าใจแล้วก็ทำให้เกิดการเข้าถึงมันอ่ะ ฉะนั้นบางครั้งไอ้สุขทุกข์เหล่านี้นะที่ทุกคนอ่ะก็ต้องเจอตลอดนั่นแหละ แต่บางคนเจอแล้วเจอซ้ำเจอซากเจอซ้ำเจอซากเจอบ่อยเข้าเจอบ่อยเข้าเนี่ย บางคนน่ะก็เข้าถึงซึ่งการวางใจอยู่กับมันได้ บางคนเจอแล้ว ซ้ำซากจำเจอย่างนี้แหละแต่ว่าไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่เข้าถึงซึ่งการวางใจกับมันได้ ฉะนั้นไอ้การ เจอความทุกข์ซ้ำซากก็จำเจเนี่ยมันอยู่ที่การต้องได้เรียนรู้ด้วยให้จิตมันได้เรียนรู้ด้วย เรียนรู้ว่าทุกข์นี้ไม่ใช่เราสุขนี้ก็ไม่ใช่เรา ทุกข์เหล่านี้สุขเหล่านี้ มันมีเป็นของที่ไม่แน่นอน เป็นของที่มาแล้วก็ไป ฉะนั้นหลายคนอ่ะเวลาเราเข้าใจอ่ะเราเข้าใจแล้วเนี่ย ถึงแม้เข้าใจแล้วนะสุขนี้ทุกข์นี้ก็ยังมีอยู่ แต่ว่า ด้วยความเข้าใจอ่ะเราไม่ไปยึดสุขยึดทุกข์เหล่านั้น เราจึงเกิดความสบายใจ ฉะนั้นใครก็ตามที่ว่าเจอแล้วยังเข้าไปยึดสุขยึดทุกข์นั้นอยู่ แม้มันจะเจอแล้วผิดหวังมาซ้ำๆแล้วก็ตาม แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆเรียนรู้มากขึ้น แต่ถ้ามันหัดรู้นะ หัดฝึกรู้อ่ะ ถอนแยกตัวเองออกมา ว่าสุขนั้นน่ะเป็นแค่มายาทุกข์นั้นก็เป็นแค่มายาเราเป็นคนดูสุขดูทุกข์นั้นไม่ใช่เป็นคนเป็นสุขเป็นทุกข์อันนั้น มันก็จะทำให้ เขาสบายใจได้ทั้งที่ยังมีสุขอยู่ยังมีทุกข์อยู่ ตอบได้จริงๆว่าเขาไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจก็ไม่เข้าถึงเมื่อไม่เข้าถึงก็ อยู่กับสิ่งนั้นไม่เป็น เห็นนะแต่เขาเข้าใจและเข้าถึงแล้วเขาก็จะอยู่กับสิ่งนั้นได้เป็น
ค่ะนมัสการค่ะพระอาจารย์พอดี
ว่า
เอ่อจะขอรายงานแล้วก็มีคำถามค่ะ คือตอนเนี้ยลักษณะคือมันจะเป็นลักษณะที่ว่าเหมือน เราจะมีในส่วนที่เข้าร่วมกับไม่เข้าร่วมค่ะพระอาจารย์พอตอนที่ไม่เข้าร่วมอะค่ะมันจะเป็นสภาวะเฉยๆมาเกิดขึ้นแล้วก็ดับแต่ตอนเข้าร่วมอะค่ะมันก็จะมีเหมือนกับเป็นเราขึ้นมาแล้วมันก็จะเหมือนกับมีอาการค้างที่ใจอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยอยากสอบถามว่ามันเป็นไปได้ไหมคะที่แบบว่า เหมือนเราจะแยกออกมาได้ตลอดเวลาหรือจริงๆแล้วมันก็จะมีช่วงรวมแล้วก็ช่วงแยกแบบเนี้ยค่ะพระอาจารย์
เวลาเราทำงานน่ะมีบางงานเราร่วมบางงานเราไม่ร่วมไหม บางงานเราก็ไม่ได้เข้าไปร่วมบางงานเราก็ต้องร่วมใช่ไหมอ่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ช่วงที่เราไปร่วมงานนั้นน่ะมันก็จะมีอารมณ์อันโน้นอันนี้อันนั้นเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พอหลังออกจากงานแล้วน่ะ งานนั้นก็จะหายไปไหม
หายค่ะ
นี่ก็เหมือนกันคือบางช่วงน่ะ บางช่วงน่ะเราเราเข้าไปทำงาน มันก็ต้องมีผลจากการทำงานนั่นแหละ ก็จะมีอารมณ์มาบ้างอารมณ์โน้นอารมณ์นี้มาบ้าง ในเมื่อในเมื่อเรากำลังยังไม่เพียงพอในการที่จะตัดให้มันขาดอะนะ มันก็จะมีอะไรที่ตามมาบ้าง แต่บางช่วงที่เราไม่ได้ทำงานน่ะแต่เขามีคนอื่นทำงานแทนน่ะเราก็ดูเฉยๆแล้วก็ผ่านไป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  อันเนี้ยที่ว่าจะถามว่าเราไม่สามารถเราเราไม่เข้าไปร่วมเลยตลอดเลยได้ไหม
ยังไม่ได้ค่ะ
<laughs> ฉะนั้นแต่ว่าเราโชคดีกว่าคนอื่นคนอื่นนะบางครั้งเขาไม่ร่วมงานแต่เขาไปร่วมงานด้วยเขาไปเอางานคนอื่นมาคิดอ่ะ เขางานมาเดือดร้อนอ่ะ แล้วไม่ใช่งานของเขาอ่ะ ใช่ป่ะไปเอาเรื่องคนโน้นเรื่องคนนี้มามาคิดมานึกมาเดือดร้อน
ค่ะ
ไอเราเนี่ยเอ้ยถ้าไม่ใช่เรื่องงานเราก็ไม่เดือดร้อนเราก็ตัดออกตัดออกปล่อยให้มันดับไปดับไปดับไปใช่ไหม บางเรื่องเราต้องทำงานปุ๊บเราก็เข้าไปทำทำจบแล้วเราก็ทิ้ง เขาเรียกว่าใช้ขันธ์ ใช้ขันธ์ใช้สังขารนั่นแหละพอใช้จบแล้วเราก็วางไปใช้จบแล้ววางไป แต่ที่สำคัญที่เราจะวางได้ถาวรคือหัดวางให้เร็วหัดวางให้บ่อย หัดเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ มันเป็นแค่มายาที่เราต้องต้องทำ มันเป็นแค่เรื่องปรากฏการณ์เรื่องหนึ่งแล้วก็สลายตัวเรื่องหนึ่งแล้วก็สลายตัวเท่านั้นเอง จะช้าหรือจะเร็วก็ตามก็เห็นแต่ว่ามันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปบางเรื่องไปเร็วบางเรื่องไปช้ามันก็ไปอยู่มันดีแหละ พอเราเห็นบ่อยๆอ่ะจิตเราอ่ะที่เป็นคนรู้เป็นผู้รู้ผู้ดูจริงๆที่มันเข้มแข็งแล้วอ่ะ มันก็จะอยู่เหนือเหตุการณ์เหล่านี้ได้ทั้งที่ทำงานอยู่ก็อยู่เหนือได้ทั้งที่ไปทำงานก็อยู่เหนือได้ มันเหมือนกับเรา ค่อยๆฝึกไปฝึกไปฝึกไปอ่ะ
ค่ะพระอาจารย์อย่างเรื่องค่ะ
หรือ หรืออีกอย่างหนึ่งสังเกตไหม สังเกตอย่างหนึ่งไหม เวลาเรากระพริบตาเนี่ยอยู่คนเดียวเราก็กระพริบตาได้อยู่ในเพื่อนที่ทำงานเราก็กระพริบตาได้ทั้งที่ไอการกระพริบตาเนี่ยมีทั้งในงานด้วยมีทั้งอยู่คนเดียวด้วย แต่มันสามารถประคองตัวเองมันอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นก็ได้ หรือ ไม่อยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นก็ได้ใช่ป่ะจิตที่เราฝึกดีแล้วก็จะประมาณนี้แหละบางครั้งเราจะเข้าไปร่วมแต่เรามีสิ่งนี้อยู่แต่เรารู้เหตุการณ์นั้นอยู่บางครั้งไม่มีเราก็ไม่เข้าไปร่วมแบบเดียวกันเลยภาวะจิตเดิมแท้ที่เขาเป็นผู้รู้จริงๆที่อิสระนะ เขาก็จะเห็นพฤติกรรมเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอแม้บางครั้งมีอารมณ์เกิดขึ้นอยู่ก็อยู่กับเขาได้แต่ว่าอยู่กับเขาได้แต่ไม่เป็นเขาอ่ะ เข้าใจคำพูดนี้ไหมอยู่กับเขาแต่ไม่เป็นเขาอ่ะ ยังเป็นเรา
เข้าใจ
ยังเป็นภาวะรู้เห็นอยู่ว่าสิ่งนี้ยังอยู่อยู่นะ จะเผลอจะเพลินจะหลง มันได้หมดแหละ เนี่ย
ค่ะพระอาจารย์พอดีเรื่องเจอเรื่องล่าสุดมาค่อนข้างหนัก แล้วเหมือนกับถ้าเป็นถ้าเป็นเทียบก่อนปฏิบัติกับหลังปฏิบัติอะค่ะมันจะค่อนข้างแตกต่างเพราะอันนี้เหมือนเรารู้สึกตัวแล้วก็เห็นว่าความเจ็บปวดเนี้ยมันค้างมาอยู่ที่ใจอะค่ะพระอาจารย์แล้วพอระยะเวลาผ่านไปอะค่ะมันจะลดลงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบจนแบบผ่านไปสักสี่วันมันก็หมดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เฝ้าดูมันไปเรื่อยแต่ในขณะนั้นนะคะเราไม่ได้จมไม่ได้แบบว่า ไปแบบนั่งร้องไห้อะไรเงี้ยคือเราทำแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะดำเนินการไปตามปกติเราลุยงานเราทำอะไรเงี้ยคือเหมือนปกติค่ะแต่ว่าข้างในอะเราจะเห็นอยู่ว่ามันแบบค้างก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันมันเหมือนร่วมมาว่าเป็นเราอะที่เจ็บ แล้วก็เห็นว่าโอเคเราเราเจ็บอย่างนี้แล้วก็ดูว่าเออมันมันเป็นทุกข์ยังไงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์จากนั้นมันก็ค่อยๆจางไปด้วยความที่ว่าเหมือนข้างในอะค่ะเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งเกิดทุกสิ่งดับเพราะเราก็เหมือนดูมันมาเรื่อยๆอะค่ะแต่แค่ว่าพอมันจะดับช้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอะค่ะเหมือนแบบไปพยายามวิ่งตามหาความสุขเพื่อมาชดเชยเพื่อให้แบบมันดับไวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันเหนื่อยแล้วมันก็ดูดิ้นรนเกินไปหนูก็แค่ทำทุกอย่างตามปกติแล้วหนูก็ดูข้างในว่าโอเคมันยังมีมันยังมีอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์แล้วก็ดูว่าถ้าเทียบกับสัญญาเก่าเนี่ยป่านนี้น่าจะนั่งร้องไห้ฟูมฟายน่าจะจมน่าจะแบบ ทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์พอเหมือนกับเราก็จะเห็นว่าช่วงที่เราเจ็บอะค่ะความคิดมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วมันก็จะแปลงเป็นความฟุ้งซ่านเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอนไม่หลับบางทีก็ตื่นกลางดึกแล้วก็เห็นแต่ปกติอะค่ะเราจะต้องทุกข์เหมือนกับทุรนทุรายทำไมนอนไม่หลับนู่นนี่แต่เราไม่มีค่ะนอนไม่หลับก็คือไม่หลับ ตื่นก็คือตื่นค่ะหลับก็คือหลับ มันก็เหมือนกับว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วความทุกข์ที่เราแบบมีอะค่ะจากปกติอะหนูว่ามันจะต้องอยู่กับหนูนานกว่านี้แต่กลายเป็นว่าตอนเนี้ยค่ะมันก็เหมือนกับ มีแค่นี้ค่ะพระอาจารย์แต่ก่อนหน้านี้มันใช้ชีวิตได้เรียบง่ายมากไม่ว่าจะเจอข่าวเจอนู่นนี่นั่นอะไรอ่ะไม่มีผลกระทบกับใจเราเลยเหมือนเรามองว่าเป็นอย่างอื่นเป็นเรื่องของคนอื่นมันมันไม่เกี่ยวข้องกับอะไรข้างในเลยอะค่ะเพราะว่าแค่มองสภาวะตัวเองแต่ละวันแต่ละวันนะคะมันก็หมดวันแล้วมันก็เห็นว่าเรื่องทุกอย่างทุกอย่างอะค่ะมันเป็นธรรมชาติมันเป็นเรื่องทั่วไปมันเกิดมาแล้วมันก็ดับไป ประมาณนี้ค่ะพระอาจารย์แต่นี่เพิ่งเจอแบบ <laughs> หนักๆเลย ค่ะ
อันเนี้ยอันนี้เราก็ต้องซ้อมซ้อมจิตให้มันอยู่ในปัจจุบันบ่อยๆเด้อ ซ้อมให้มันเห็น ซ้อมให้จิตมันแยกตัวเองออกมาบ่อยๆซ้อมให้มันแยกตัวเองออกมาบ่อยๆเพราะบางเรื่องเนี่ยที่เราฝึกซ้อมกันบ่อยๆเนี่ยเพื่อมาใช้ตอนนี้แหละ เราซ้อมให้จิตมันขัดแยกไปเรื่อยๆแยกไปเรื่อยเพราะในเรื่องเฉพาะหน้าเนี่ยมันก็จะมีทั้ง หลายๆอย่างนะเหตุการณ์หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งรุนแรงทั้งเบา ทั้งหนัก ทั้ง ไม่หนักไม่เบาอะไรทั้งสิ้นอ่ะมันก็จะมากับเราอ่ะ แต่ถ้าเราซ้อมซ้อมไว้ซ้อมหลักอันนี้ไว้เนี่ยเออเป็นก็เป็นไปนะฉันก็ทำไปนะดีแล้วนะที่ว่าเราดูแบบเราไม่ดิ้นรนอ่ะ บางคนบางคนดูแบบดิ้นรนดิ้นรนอยากให้หาย ความอยากก็จะเข้าไปแทรก ดิ้นรนแบบบางบางทีดิ้นรนแบบกลบเกลื่อน บางทีดิ้นรนแบบไปหาเรื่องใหม่ๆมาแทนบางทีดิ้นรนแบบกดทับเอาไว้ไม่ให้เขาเกิดไม่ให้เขามี หรือบางทีก็ ไปกดข่มหรือไปเปลี่ยนแปลงหรือบางครั้งบางครั้งบางคนดิ้นรนแบบเสพเข้าไปเลย ให้มันเศร้าให้สุดๆมันเป็นให้มันสุดๆมันจะได้จมจะได้เลิกจะได้หมดอันนี้ก็ดิ้นรนเข้าไปอีก แต่ว่าถ้าเรา เราเราไม่ได้ดิ้นรนอะไรเราจะดูมันว่ามันจะทำอะไร ดูมันว่ามันมีเรื่องนี้แล้วดูซิว่าจิตข้างในมันจะทำอะไรจะคิดอะไรจะนึกอะไรจะมีวิธีอะไร เราจะได้ข้อมูลมันด้วยได้วิธีการศึกษามันด้วยได้เรียนรู้มันด้วยตามตรงๆเลย เราไม่ได้หนีเราไม่ได้สู้ แต่ขอขอเป็นผู้เรียนรู้อ่ะขอเป็นผู้เรียนรู้พลิกสถานการณ์เป็นผู้เรียนรู้ความทุกข์เหล่านั้น อย่างที่ทุกข์เหล่านั้นเป็น แล้วเราจะเห็นเลยว่าเออนี่ไงการอยู่กับทุกข์โดยที่จิตของเราไม่ได้ทุกข์ นะอารมณ์มันเป็นทุกข์นะไม่ใช่จิตทุกข์อารมณ์มันเป็นทุกข์แต่จิตไปยึดถืออารมณ์นั้น ว่าเรา ว่ามันเป็นเราเลยเป็นทุกข์แต่ถ้าดูไปเรื่อยๆนะเฮ้ยนั่นเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นทุกข์นะจิตไม่ได้ทุกข์จิตก็ยังคงทำหน้าที่ตัวเอง ไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆร่างกายก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปความคิดก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปไอ้จิตก็ทำหน้าที่ดูไป นั้นให้มันซ้อมให้ฝึกซ้อมในการแยกตัวเองออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูตรงๆอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวกฎธรรมชาติก็จะทำงานเอง เนี่ยแล้วแต่เรื่องถ้าเรื่องหนักหน่อยก็อาจจะเป็น อ่าอาจจะเป็นอะไรอาจจะเป็นวัน หรือหลายวัน ถ้าเรื่องมันหนักหน่อยนะแต่ถ้าเรื่องเบาหน่อยก็เป็นแค่วินาทีเดียวก็หายไปแล้ว แล้วถ้าถ้าเรามีกำลังของการเฝ้าดูเฝ้ารู้เยอะๆเข้านะหนักมันก็กลายเป็นเบา เบาก็กลายเป็นบาง จางหายไปอย่างรวดเร็วไปเลยอันนี้ก็จะเป็นช่วงภาวะหนึ่งที่เราเก็บอารมณ์เข้มๆหรือภาวนาเข้มๆมันก็จะมีผลอยู่ นะแต่ช่วงไหนที่เรายังไม่ได้ภาวนาเข้มๆฝึกซ้อมฝึกซ้อมเข้มๆปุ๊บมันไอ้ตรงนั้นก็จะมีอิทธิพลอยู่ในการ ในการที่จะมาครอบงำแต่ว่ามันครอบงำไม่ได้หมดอย่างน้อย มันก็จะมีส่วนตัวรู้น่ะที่เราฝึกฝนไว้อ่ะ ชิงมาบ้าง นะชิงมาบ้าง ไม่ใช่กลมกลืนทั้งหมด เรียกว่าอยู่แบบไม่ถูกกลืนอ่ะ แต่ก็เรียนรู้อยู่ยังออกมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่อยๆให้เขาเกิดปัญญาในการเห็นไตรลักษณ์เยอะๆเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆจางเอง เพราะตัณหา และอุปทานยังไม่หมด ก็ค่อยๆไป ที่จะว่าอะไรต่อ
ค่ะพระอาจารย์แค่อยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันจะแยกได้จริงๆหรือว่ามันก็ยังต้องแยกต้องร่วมอยู่แบบนี้ค่ะพระอาจารย์
มันแยกจริงๆเนี่ยมันแยกของมันอยู่แล้ว ทุกอย่างมันแยกทั้งมันอยู่แล้ว มันแยกกันอยู่แล้วเหตุการณ์ทั้งหมดมันแยกไปอย่างทุกข์นั้นมันก็แยกตัวเองไปแสดงเป็นทุกข์รู้ก็แสดงเป็นรู้ร่างกายก็แสดงตัวเองไปกำลังทำงานอะไรอยู่ เห็นไหมมันแยกอยู่แล้วร่างกายส่วนหนึ่งก็ทำงานของตัวเองต่อไปไออารมณ์ที่คิดค้นคิดเรื่องทุกข์ก็ทำงานมันต่อไปไอ้รู้ก็ทำงานรู้ไปมันแยกกันอยู่แล้วนะ มันเป็นคนละส่วนกัน แต่คนที่ไม่รู้เนี่ยแหละมันจะเอาไปผสมกัน อ่าผสมกันจนเละไปหมดเลยจริงๆอ่ะแต่ละเรื่องมันแยกกันอยู่แล้ว โอเคนะ
ค่ะกับกับขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
ค่ะพระอาจารย์เอ่อมีมีอะไรแวบเข้ามานิดนึงขอ ถามพระอาจารย์ได้ไหมคะ
ได้
<laughs> ค่ะถ้าเราภาวนาไปเนี่ยพระอาจารย์แล้วเราจะมีวิธีตรวจสอบว่าเรามาถูกทางหรือไม่ หรือว่าเรามีความก้าวหน้าแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พระอาจารย์มีคำแนะนำไหมคะ
อยากตรวจสอบว่าตัวเองก้าวหน้าไหมอยากตรวจสอบว่ามาถูกทางหรือยัง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> วิธีตรวจสอบนะ ว่าเราก้าวหน้าไหม มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราเองเรื่อยๆแหละ นะวิธีตรวจสอบที่เห็นชัดนะว่าเราเคยเป็นคนอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยพอเราฝึกไปเออเราเลิกไปเนี่ยว่ะอันนั้นหายไปอันนี้หายไปโน้นหายไปนี่ก็ นี่ก็เรียกวิธีตรวจสอบความก้าวหน้า หรือง่ายๆที่เห็นชัดๆก็คือว่าเมื่อก่อนเราเคยหลงมากแต่เดี๋ยวนี้หลงน้อย เมื่อก่อนเคยโกรธนานเดี๋ยวนี้โกรธน้อย โกรธแล้วหายเร็ว เมื่อก่อนก็อยากโน่นอยากนี่แต่เดี๋ยวนี้เออมันไม่ค่อยอยากนะ พวกเนี้ยมันจะเป็นตรวจสอบถึงว่าเออเมื่อเราฝึกแล้วเรารู้สึกว่ามันมีการพัฒนาให้เราเนี่ยเออ ไม่เป็นไม่ไม่เป็นเหมือนเดิม